ป้า
มันมันฮอดโทที ตัวละห้าวไปมนป้าเฮยยุงกัดแก้มมันล่ะ
บ่ บ่ฮู้เด้อ วันนี้น้องอูมาฮอด อ่าเฮือนแล้วเนาะมาฮอดล้องชานแล้วตอนนี้แม่กำลังแต่งกินท่าเฮ็ดอ่าเฮ็ดเฮ็ดอ่าเฮ็ดแกงผักกิน ทุกคนล้องชานเปลี่ยน แบบผักอีหยังสวยงามหลายขึ้น แบบว่ามันมีแบบเขียวๆหลายขึ้นอะนะน้ำห้วยน้องอูมีน้ำหลายๆแหละแล้วก็อีแม่ปลูกผักบงใส่น้ำห้วยอีกอื้อตอนนั้นน่ะตอนน้องอูสิเมือน้องอูกับแม่ปลูก แล้วก็เลย มันขึ้นเดี๋ยวนี้เพราะว่าน้ำน้ำมันอันนั้นนี่ ก็ให้ทุกคนเบิ่งอันนี้น้ำห้วยว้าไหลยาวไป นี่ ประมาณนี้ แต่ว่าอันน้องอูออกมาแต่นั้นประมาณสิบโมงนี่แหละ แต่ว่ามาฮอดนี่ประมาณหนึ่งโมงนี่ นี่ อันนี้เป็นผัก ผักบงที่แม่น้องอูปลูกใส่อันแคมน้ำห้วย คือน้องอูมานี่มีคนถามว่าเออวิจัยน้องอูแล้วเราบอคือว่ากลับบ้านมาสิหั้นนะเหตุผลที่น้องอูกลับบ้านมากะย้อนว่าคือวิจัยของน้องอูหันอีกภาคเดียวก็เขียนก็แล้วแล้วน้องอูก็เลยให้หมู่เขียนแล้วหมู่เป็นคนรับเขียนต่อจากน้องอูแล้วหลังที่นี้อ่าถ้าหมู่เขียนแล้วน้องอูก็สิเอากลับบทหันมาแปลงแปลงแล้วน้องอูก็สิส่งให้หมู่คืนแล้วให้หมู่หันปิ้นแล้วก็ไปส่งอาจารย์เสียนะแล้วก็รอมื้อที่เขาเจ้าเอิ้นโตอ่าพรีเซนต์สิหั้นนะแต่ว่าน้องน้องอูยังบ่ฮู้ว่าน้องอูจะกลับมื้อใดสิหั้นนะแล้วน้องอูอยากมานี่ก็ย้อนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงดำนาแล้วก็เป็นช่วงของแบบว่าอ่าล้องชานสิเขียวอันแบบว่ามันมีน้ำมีอันเดอหั้นนะแบบมันเขียวมันบ่คือตอนที่น้องอูมาช่วงโควิดหั้นแล้วก็เลยว่าอันสิไปถ่ายดำนาให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้อยู่บ้านน้องอูเห็ดออกเต็มเลย มีคนได้เห็ดหลายหลายแล้วน้องอูกับแม่กินข้าวแล้วน้องอูกับแม่สิปิดร้านแล้วสิพากันไปซอกเห็ดว่าจะได้บ่เดี๋ยวน้องอูขอตัวไปกินข้าวกันเด้อแล้วเราไปเจอกันอยู่ที่อ่าบ่อนเก็บเห็ดเลยว่าสิไปได้เห็ดบ่แต่ว่าเราต้องได้ไปซอกก่อนบางเทื่อก็อาจโชคดีก็อาจจะได้แต่บางเทื่อโชคบ่ดีก็อาจจะบ่ได้เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าแม่ เอาอันใดสู่เรากิน อีแม่ได้แกงผัก <laughs> อีแม่มีคนหลายคนอยากเห็นอีแม่นี่ มาแล้วแม่จัน <laughs> สบายดี
สบายดี
<laughs> เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อกินข้าวแล้วเราไปเจอกันอยู่อ่าป่าซอกเห็ดเลย แต่ว่ากินข้าวแล้วก็สิเมียนฮานเมียนเดี๋ยวก่อนนะจังไป อันนี้เป็นเครื่องที่น้องอู้เอามาแต่เวียงจันทน์น้องอู้ซื้อข้าวจี้มาหลายเลยนี่น้องอู้จะเอาไปให้น้องกุ๊กน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องน้องอู้อีหยังเนาะเดี๋ยวน้องอู้ขอตัวกินข้าวกันเด้อข้าวกับแม่แล้วอะเนาะอัดหันเดี๋ยวกับแม่ก็มา เข้าป่ามาหาเห็ด <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิเห็นเห็ดบ่ย่างมาไกลเติบบ่ยังซอกเห็ดบ่เห็นจักดอกนี่สิได้พอแกงอยู่บ่นี่สิได้พอแกงเลย ยังบ่ได้จักดอก เดี๋ยวไปรอเบิ่งกันว่าสิได้บ่เดี๋ยวซอกซอกไปก่อนเดี๋ยวถ้าเห็นน่ะจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งคนน้องอูขึ้นมาซอกแต่ลุ่มสวนยางน้องอูจนฮอดถึงสวนเพราะว่าแต่ก่อนสวนยางน้องอูมันจะออกเห็ดตาบหลายๆแต่ว่าสวนยางน้องอูนี่บ่ได้ใช้สารเคมีเด้อแบบบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอีหยังอีหยังแบบว่าฆ่าหญ้านะคือหญ้าเราก็ตัดเอาเองสินะแล้วก็แต่ก่อนมันออกหลายๆแต่ว่าน้องอูมาซอกสุดนี้บ่เห็นเลยแต่ว่าน้องอูจะไปเอาหน่อเอาหน่อเมื่อเพราะว่าไปซอกเห็ดบ่ได้ก็เลยได้หน่อพากันมาเอาหน่อนี่น้องอูกับแม่จะมาเอาหน่ออันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหน่ออ่ะหน่อสางภาษาอ่านบ้านน้องอูเอิ้นหน่อสางบอกว่าอ้าวแม่ว่าหน่อสางยังบ่ทันออกว่าซั่นโอ้ยจักน้อยเลยว่ะมีคนขุดว่ะอ๋อแสดงว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ทางนอกบ่ได้ทางเฮ็ดเนาะมื้ออื่นซั่นน้องอูสิไปนาน้องอูมื้ออื่นสิไปนาสิไปเบิ่งว่ามีหน่อบ่สิเอามาเฮ็ดส้มหน่อฮะเออคุณน่ะฮอยคนขุดจนว่าเลิกบ่เลิกนี่เพราะว่าหน่ออันนี้มันเป็นหน่อที่แซ่บขนาดทุกคนอ่อนๆบ้านน้องอูเอิ้นหน่อไม้พางหน่อไม้พางหน่อไม้สางโอ้โคตรพ่อโคตรแม่ยุงยุงบักหลายทุกคนอ้าบ่ออกคิดว่าสิมีหน่อยาวอะเนาะบ่มีโอ้ยประมาณเดือนหน้าพู้นแหละเออหน่อเหี้ยกันยังเนาะคนคนขุดเต็มเลยโอ้ยังบ่มียังบ่ออกแต่ว่ามันเป็นแต่แหนงมันไม่มีแต่แหนงมันแม่นี่นี่คนเห็นเอามีดซับเอาก็ได้แต่ว่าย่าแหละมันบ่พอกินมันน้อยโพดเดี๋ยวออกไปก่อนอีพ่ออีแม่ยุ่งเหลือเกินอันนี้เป็นน้ำตกตาดนะทุกคนน้ำตกตาดนี่เป็นน้ำมันน้ำตกนี่แต่ว่าน้องอู้สิออกไปก่อนโอ้ยเห็ดตาบกับบ่ได้จักดอกนอกกับบ่ได้บ้านไทยบ้านฉันได้พอเลือกอยู่เลือกกินตัวเองบ่ได้ย่างเดี๋ยวจะย่างฮะไม่น่ะน้องเฮียน้องซอยกับบ่ออกไป
แค่ไปเยี่ยมเบิ่งมันก็บ่ออก
ไป
คือว่าแล้วเฮ็ดตาบมันก็ออกหลายปีหลายมื้อเทื่อมันก็บ่ออก
เนาะ
อือ ตอนนั้นก็
เสื้อมันบ่มีละ
ตอนนั้นก็ มีคนมาเอาแล้ว
บางเทื่อก็มีคนมาเอาเนาะ
กลางคืนแล้วเข้ามาการ
เอออยู่บ้านน้องอู้เขาจะจัดการให้กลางคืนเลย ถ้าพวกที่เขาเจ้าหาไปขายอะนะ ฮ่าบ่ได้กินดอกไหมเอ้ย เบิ่งคักละ ยางแต่ส่วนยางที่ท้องปูจะลงฮอดพี่ จนมาออกคังกะเจ้าเป็นคังงัว บ่ได้เฮ็ดตับจักดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักดอก เห็นกะเจ้า เห็นเพิ่นอยู่บ้านไปซอกได้อยากได้นำเพิ่นละมา พอสุดท้ายตัวเองเราบ่ได้ บ่มีเลยนะ เมื่อยซอกล่ะ ย่างมาฮอดพี่ บ่มีดอกไหมเอ้ย บ่มีกลิ่นหอบกลิ่นหอมเล็กน้อยเลย
อืมถ้ามันสิออกมันต้องฮ้อง
มา เออ เอาน้ำมากิน จับจับ อ้า บ่ได้กินซ้ำมื้อนี้ บางยุงกัดมือจนว่าแดงหมด ดอกนึงก็บ่ได้แท้ เนี่ยมันออกไอ้แมวเพิ่นมาเสิร์ฟดูเขาบ่อยากจักกันห่มนะ
เออ
ไป บ่ได้จักดอกเลย ให้บ้านได้สี่ห้าโลพู้นน่ะ
คู่หนึ่ง
ผู้หนึ่งสี่ห้าโลเขาจะเอาไปได้นะ จักเขาจะไปเอาทางเดือเจ้าหู เมื่อกี้ไปอันว่าสิไปเอานอสางงั้นคิดว่ามันออกละ พาเขาจะพาไปขุดเอาหมดละ คิดว่าจะเอานอยาวๆมาท่านมาเฮ็ดอัน ส้มนอกินสินะ ย่าแหละมื้อนี้บ่ได้มื้ออื่นก็จะค่อยไป ได้เลย ยุง อ่ะ
เอาค่ะจนมีเลือดมาอยู่กับมือ
เออตบสามสี่ตัวได้เลือดหมด
อืม
บ่มีทุกคน ถ้ามันมีนี่เราต้องได้กลิ่นหอมมันแล้วก็เหลียวไปนี่ก็ต้องเห็นได้หน่อยหนึ่ง อันนี้แบบบ่ได้เลย แต่ก่อนสวนยางน้องอูนี่เต็ม ผู้ใดมาก็ได้ เฉพาะสวนยางเราบ่ได้ใส่อันยาฆ่าหญ้าเด้นี่ ผู้ใดก็มักมาซอก บางส่วนเขาเจ้าใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้าแม่นอยู่มันออก แต่ว่าเรากินบ่ได้กินไปแล้วมันมีพิษ คือเห็ดนี่ อันครอบครัวน้องอูนี่คันถ้าว่าตัวเองบ่ได้มากับมือเองคือแบบบ่ได้ไปซอกเองนี่นะจะบ่ซื้อกินเดะเป็นพวกเห็ดปวกเห็ดออกตามฤดูกาลนี่นะคือแบบจะบ่ซื้อกินเพราะว่าเราย้านแบบเขาเจ้าไปเก็บแบบอยู่พวกมีอันนั้นนะอู้แม่นหน่อแม่
นอนอ
เอาบ่
อ๋อนอซอด
นี่ นี่สองหน่อ โอ้ นี่นี่นี่
เอาบ่
อืม โอ้ย ได้เท่านี้
ซุ่มโตที่มันซุ่มเนาะก็ออก
อืม
ห้องอันดอนห้องเฮาเบิ่งให้มันบ่มันบ่ซุ่ม
มันบ่ซุ่มเนาะ
มันแห้ง
นี่นี่ เออ ไปมาซุ่มนี่เบิ่งดู เฮ้ยได้หน่อซอสเมื่อกิน อันนี้บ้านน้องอู้เอิ้นหน่อซอสเด้อเป็นหน่อซอสที่แบบ เป็นหน่อที่น้องอู้กับแม่ไปเอาอยู่อันกลางไร่ที่เขาเจ้าจูดหั้นนะ
ตะกี้อะ
แต่กี้อันเราไปเอาหน่อบอนหั้นนะ เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้นอนบ่ได้ทาง
เออ อันนี้หน่อบ่ได้ถาง อันหน่อเราไปเอามันเป็นหน่อถาง นี่ หน่อเขาเจ้าเฮ็ดให้ นี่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  ให้น้องอู้พาเบิ่ง นี่นี่ ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ อ้ายโอ้ยได้ปลาอีกแล้วแม่
ไปก็เอาไปเอาอยู่บ้องยามนี่ล่ะ
เนาะ
ยามนี่ละกินนอกกินบ้องละ
อ่ะ เราลืมค่าตั้งกล้องแม่ ปะไว้ห้องพุ่นน่ะ ว่าเอามานำวัดมาแล้ววัดมาวับวับวับมันก็ได้ นี่
มาแต่ละเทื่อต้องมีแนวเด้อ
บ่มีละ ไป ไปซุ่มใหม่ โอ้ยยุงกัดคันดิ
หอยตีนเขาเป็นอะไร
หอยตีนมาว่ะ เขาเจ้าก็มาเก็บซอกเห็ดทำแม่ มีคนมาก้อนเฮาแล้ว อืมเนาะ นี่นี่ นี่ โอ้ตอนแหงสิกินหน่ออยู่ลองซานนี่ โอ้
บ่เอาบ่เอาบ่อันเอามาแล้วฮักออกอีก
อะ พูนน่ะทุกคนแม่นหมดนี่นะนี่ <laughs>
แห้ง
นอนน้อยๆ
มันเป็นอะไรก็ได้ ตัวนี้บ่เอา
แข็งบ่
อืม
เอาเว้ยหักบ่ได้
เออหักเอาปลายมันเอา
ว่ะ นี่
อยู่ไหนกันสองสาม
อู้ลาย
อันอันนี้มันคันหัวไก่เพิ่นเอามือเขาได้ขวยมาเข้าเพิ่นยังดำนา
คันเพิ่นเอาควายมาเข้ามันก็บ่มีอะเนาะนี่
เออขวยไปกิน
ควายกิน นี่ อันนี้บ้านน้องอูเอิ้นนอซอด
อันนี้มันบ่เอาแล้ว
อืมบ่เอาแล้ว อืมให้น้องมากิน มันขึ้นเอานอดินน่ะหน่อยเนาะ
อืม ก็ดินนี่ต้องเป็นไปทาง ทาง เพื่อนเขาพูนะ
อืม
นะ
ไป <laughs> ยุง ไป พอกินแล้วเฮาสองคนนี่ อยู่กับแม่สองคนอีพ่อห้ากับเมือเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานเรามื้อซืนวะ
วันที่ห้า
เมื่อมื้อซืนเนาะ
มันนี่ที
เจ็ด อู้ยุงเด้อึ
ง่ายไปทาง
อืมยาวคุณค่ะ
เดียวเลยดิ ก็ผักกูดนี่ก็ปันกันอยู่
แต่ก่อนเด้มาเก็บผักกูดมาทุกคนเดี๋ยวนี้ผักกูดบักยาวๆบักงามเลย เก็บมันแหละ เออแม่ข้างป้าดาผักกูดคือสิงามเนาะ
เก็บไม้ นะ
แม่ล่ะ
เออ แม่ซื้อเป็นแถวมันเที่ยวสามพัน
ตาแหงสิกินนั่นบ่
อืม
อ่อนนี่กันบ่
แล้วก็มาเก็บอ่อนอ่อนค่ะ
อืม
เลยบอกว่า มื้ออื่นเก็บมาเด้อไว้ทำที่มา คือทีหลังเราพูดมันแน่ๆ
มื้ออื่นวะ เออ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ฮะมันเป็นยามฝนละฝนตกทึกแล้วอันเดิมมันกะ โป้งมันก็งามเดี๋ยวนี้ บ่อึดกินตอนคือช่วงน้องอู้อยู่ละ ตอนช่วงน้องอู้อยู่นี่โอ้ยังแบบ บ่ฝนบ่ตกเฮงแล้วก็ ยังมี คนไปเก็บอันนี้หลายเดี๋ยวนี้มันหลายแล้วไผก็บ่อยากกินกินตลอด อันนี้เป็นซุ่มหน่อ โอ้ หน่อสะออนหลาย นี่โซ่ด้วยแม่
หน่องาม
ไป
ยุงลาย ถามอยู่แม่ก็บ่ได้เข้าป่า
<laughs> อีแม่ว่าน้องอู้บ่อยู่แม่ก็บ่ได้เข้าป่า แต่น้องอู้มาแล้วแม่ก็ได้เข้าป่าปิดฮ้านมาเลยเดี๋ยวนี้ ไปย่างเมื่อบัดนี้ บัดนี้น้องอูกับแม่ก็สิย่างกลับเฮือนก็เด้อทุกคน แล้วก็ คลิปนี้น้องอูจะตัดแล้วน้องอูจะลงมื้ออื่น ให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้น้องอูสิขอกลับเมืองเฮือนแล้วก็เมื่ออาบน้ำอาบท่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิไป อ่าน บทเรียนก่อน เพราะว่าน้องอูบ่อยากอยู่เวียงย้อนว่า อยู่เวียงมันก็คือเก่าหั้นนะแล้วก็ อีกอย่างก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าดำไร่ดำนาได้น้องอูก็เลยอยากกลับมาบ้านเพื่อมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง แล้วก็ บางเทื่อมื้ออื่นน้องอูมีแผนออกไปนา แต่ว่าถามน้องตุ๊กก่อนว่าน้องตุ๊กว่างบ่คะน้องตุ๊กว่างก็สิไปกับน้องตุ๊กถ้าน้องตุ๊กบ่ว่างก็ จะไปผู้เดียว นี่ น้องอูลืมขาตั้งกล้องโอ้ย อันนี้ก็เป็นภูยม อันนี้ก็ มันจะต่างจากตอนที่ทุกคนเห็นตอนนั้นก็คือมันสิแบบซุ่มซื่นขึ้นมีอันนั้นอันนี้แบบว่าป่าไม้เขียวขจีไร่น้องอูกับแม่ไปซอกเฮ็ดตามาบ่ได้แต่ว่าเฮามาเห็นแม่ตู้ได้เฮ็ดป้า
ขึ้นแล้วบัดนี้
แม่ตู้ เจ้านี่เป็นรักเฮ็ดตาของหมดเนาะ <laughs> อีกคือป้าลอยแท้ลอยว่ามันเฮาบ่ได้จักดอก ป้า
ทอดโทที ตัวละห้าไปมนป่าเฮยยุงกัดแก้ม
บ่ฮู้เด้อค่ะ
บ่ออก
มึงแม่ป้า
บ่ออก มันเคยได้ใช่ไหมคือไทย
เข้ากลางเมื่อเรากูจับ
ลายให้ลายว่าเขียนน้ำสารได้เบิ่งนี่เนาะแม่นบ่แม่ตู้
อืม น้ำซ้ำ
ฮะหอมเด้อืมมึงแม่ อ้อเห็ดตาบ
โลเท่าได้ตุย
หกสิบ
โลหกสิบ หกสิบถึกสองร้อยบาทเงินไทยโลสองร้อย
อืม อ่ะร้อยหนึ่งสองสามพัน
อืม อืมร้อยหนึ่งสามสิบก็เดี๋ยวนี้ อืมอยู่ธนาคารบางบ่อนนั้นสามสามพู้น อยู่ทางตาเล็กเปลี่ยนโอ้ อันนี้ดอกดอกบานไว้เด้อพอดอกบานสิวะดอกบานกับโลอันเดียวกัน
อืม บอกบานให้เลยจ้ะโลห้าพันซื้อเอาดอกบานนั้น
โลห้าพัน <laughs> จะกะเว้าพี่เลิกโลห้าพัน
เอากันที่ซื้อโลห้าพันกูก็มาจอมซอจ้างซ่อมโลห้าพันนี่
เฮาก็สิซื้อ อืม ตาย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 
เจ้าไปผู้เดียววะนี่ อืม
ทำไม
เห็ดปวกเด้อมาซื้อเด้อซื้อ
<laughs> เฮาสิไปถ่ายลงเฟซว่าเฮาไปหามา <laughs> พอได้กินแรงหุ่นได้ <laughs> อ่า
เห็ดปวกล้องซานเด้ อ
ให้ปวกลองสารได้เนี่ยป้า
มีตู้นี่ไม่มีตู้เห็ดปวก
อืมมาตู้เฮ็ดปวกอันเนี้ย
ลูกชายให้เลยไปเอามื้อคืนมีตู้แล้วไปเอามื้อสวย แจ้งบ่แจ้งบ่เอาทุ่งยางไปขายเห็ดตาบล่ะ บ่ทอไปตู้ผู้เสื้อเขียวนี่ไปตลอดฮัก
บ่ได้เครื่องบ่
ไปซอกกิน
อืม
ผู้ใดได้แล้วมากิน
ตายเนาะเฮาเราบ่ได้จักดอกซ้ำนี่ก็บ่ได้นะไปไปมื้อนี้เมื่อกี้
โอ้ยลูกเลยเขาเอาหมดแล้ว
ไม่มีว่าคงว่าได้ YouTube
ท่งเลยท่งละลา
ตายท่งหรือท่งนอกอ่ะหั่น
ท่งนอกซอดก่อน
ท่งนอกซอด บ่ไปนอนอื่นนี่นอกซอด
กูเห็นซูว่าเออไม่ลูกเขาไปซอกเฮ็ดก็ได้เขาไปจอยในเบิ่งไม่โทษเขาตึง อืออันเฮาไปเลาะอันส่วนยางหันมองเคยออกเคยนะไปก็เต็มแต่ส่วนนั่นแหละ
มา ตา ย งามได้งามว่ะ
บอกอ่ะ
อื้อ
บ่บ่ออกบ่ออก
บ่ออก ปีนั้นน่ะออกแท้ออกว่า
ก็คือว่ามันหลายปี
อืม
โอ้ยหลายปีมันก็มันเคยออกแล้วออก ตุ้นไปเอาแต่ว่าพอเดินโล
อีเจมันหอบอันไทยอันเวียงพุ่นมาเจอเต็ม <laughs> รถพุ่น
ก็ก็มาซื้ออันนี้แหละ
เอออันนี้ไม่ตู้จะไปขายให้เขานี่มานี่
อืม
เออ ไม่ตู้ขายเข้าโลหกสิบพวกใครไปขายอยู่เวียงโลละแสนพอเลยนี่โอ้ งามเดี๋ยวนี้ได้ได้กายอีกโลละแสนเนาะ
ไปสิเด้อ เอาเนี่ยไปขายเบงเอาเนี่ย เอาเนี่ยไปขาย
ฮ้ายงามเด้งามเด้งามเด้สะออนเด้
คิดว่าได้เฮ็ดตาคุณดอก
โอ้ยงามเด้เออ
ไปได้เดินไปตู้ขับหั่นน่ะ
สะออนเด้
ตอนแล้วแล้วจังเป็นคาท้าย
กูเลยบ่ได้ไป ไปแต่มื้อนั้น
บ่แหละถ่ายตอนนี้แหละมันคักนะ นี่
โอ้พวกนั้นเพิ่นมาซื้อเฮ็ดตาบ่จ้อย
โอ้ยงามเด้มึงแม่ อันนี้เพิ่นแบ่งค่าย อันนี้หันเพิ่นค่ายอันแนวหนึ่งอันนี้เพิ่นค่ายแนวหนึ่งตัวดอกบานค่ายหนึ่งดอกจูมค่ายแนวหนึ่ง ตอนน้อยค่ะไปเก็บเห็ดเฮาบ่ได้อยากได้ดอกจูมก็ เฮ้ยดอกบานๆ <laughs> ดอกจูมมาบ่เอาได้เฮา
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เอาดอกจูม <laughs> มันสิไปฮู้ได้อย่างน้อย
จังว่าก็ถามว่าตะกี้เป็นอันนั้นนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นแนวเด้อ
โอ้ย ตั้งแต่อันใหญ่มานี่บ่เคยไปหาเห็ด ได้เห็ดหลายจักเทื่อ
มื้อนั้นก็ไปลิ้นส่วนยางซื้อไปเห็นเฮ็ดเนาะ
อืมเท่าหันซื่อๆ
ไปแล้วว่าเฮ็ดออก
ไปเฮาก็บ่ฮู้หาเพราะว่าเฮาบ่ฮู้หม้องมันออกเด้ อืม
กูนี่มาอยู่นี่ล้องชานนี่สี่ปีห้าปีแล้ว มื้ออื่นมีหยังออกอีกเด้ แล้วบ่เคยว่าสิได้ไปซอกเห็ดปวกมากินจักเทื่อ
อืม
อีนี่มาอยู่แล้วมันไปซอกมาเฮอกิน มันไปนำเข้าได้เทื่อละ
โอ้ยสะอ่อนเด้ลายลายว่าบ่ง
เยอะละน้อย อ่าแจ่วกินแกงกินแม่น นี่บ่อยู่แล้วมีผู้ไปซอกก็บ่ฮู้บ่ฮู้ทางไป
อืม
อาชีพปูเป้มันไปหาหน่อหลังบ้านนั้น <laughs>
หน่อหลังบ้านเจ้าตอนสมัยนั้นเพิ่นบ่ทันจูนโอ้บ่ต้องไปไกลไปหาหน่อเฮียหั่น
หลาย เดี๋ยวนี้กูก็ยังบ่ได้ไปหักบ่ได้ไปสิเลยเอาแต่แค่นี้
หน่อเฮียเลย
เออนอกซอดแน่
อืม
ยากแล้วก็ย่างมื้อใดบ่มีแนวกินก็ย่างเข้าไปหั้นได้แต่สิบปลายนอแล้วก็มากินผู้เดียวนี่
อืม เมื่อกี้ว่าสิบายทุกคนไปรับพอดีไปเจอแม่ตู้เพิ่นได้เฮ็ดหลายแท้หลายว่าเพิ่นจะเอาไปขายเพิ่นกับลูกชายเพิ่นตอนเช้าแม่เพิ่นไปซอกตอนแลงแล้วเพิ่นเลยลูกชายเพิ่นไปการได้หลายหลายน้องอูกับแมวได้จักดอก
หลายหลาย
<laughs> อุตส่าห์ปิดบิ๊กซีไป <laughs> ตัวหมาบ่สบายเว้ยตัวนี้นะ เจ้าเสือนี่เจ้าสิง ไม่สบายอื้อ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  กินยาแล้วแม่ บ่สบายหน่อยนึง รู้สึกเหงาๆอันนี้ <sighs> อากาศเย็นอยู่เวียงแม่ฮ้อนสิตาย
เริ่มเย็นแล้วเด้
อยู่เวียงนี่ฮ้อนฮ้อน นะโอชิลาทุกคนไปก่อนละเด้อวันนี้ลาแท้ๆอะไรวันนี้ <laughs> คือแบบยามดึกกะสิลายามดึกกะสิลาอยู่โอ้ปอกงอกกับบ่เนาะจะค่อยลาบ่เนาะ เอาเนาะเบิ่งก่อนนี่เมื่อกี้นี่ค่ะไปขายเครื่องกับไปส่งเครื่องให้ลูกค้า ก็เลยพาในเบิ่งแม่ปอกนออันนี้เป็นนอซอดอะทุกคน
เบิ่ง
คันตั้งใจหานี่อู้ตอนแฮงสิกินนอนี่นะแม่เนาะ
อืมมันเริ่มออกแล้ว
อืม บ้านเฮาแม่นนอนี่ว่าหลายกว่าหมู่แม่
อ๋อนี่แหละ
เออบ้านน้องอู้แม่นนออันนี้เด้อหลายกว่าหมู่เด้อ
มันนอกไข่
ห้อง เออห้องลงมาก็นอไผ่แล้วก็นอเฮียแล้วก็นอไร่เนาะแล้วก็นอไม้พางโอ้ตาแฮงสิกินนอ โอ้แม่นอีแม่ว่านอไร่อยู่ถึงหัวไห้พอน้อยออกบ่
เออ ถ้าขวัญเห็นเพิ่มกันเนาะ
บ่คันว่านอไร่นี่มันต้องเป็นช่วงเดือนช่วงอันนั้นพุ่นนะแม่
ดำนาแล้ว
ดำนาแล้วกับช่วงอัน อันเดียวว่าเราเฮ็ดห่อข้าวหั่นน่ะ
เดือนเก้าเดือนสิบ
เออ เฮ็ดห่อข้าว นี่ นี่บรรยากาศตอนแลงๆเย็นอากาศ เป็ดตัวไก่อีแม่ ในไก่ผู้ออกยังอยู่อยู่ <laughs> นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวน้องอูสิต้มนอแล้วก็ไปอาบน้ำอาบไหนก็เพราะว่าลุกมาแต่เวียงยังบ่ได้อาบน้ำ ตัวเปื้อนขี้ฝุ่นไหลให้ไหลว่า
หานอ
ยังไปหานอเข้าป่าอีก บ๊ายบาย